สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์กลับมาอีกครั้งกับการถ่ายทำ review น้ำหอม วันนี้ก็ หลังจากเอาเป็นว่าหลังจากที่ได้ทำ review เจ้า Dior Homme Sport รุ่นปี 2017 Reformulation โดยมีแขกรับเชิญพิเศษที่เป็นสาวสวยไปแล้วเมื่อวันก่อนเนาะ วันนี้ก็เลยอยากจะลงมาเจาะลึกอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับ Dior Homme Sport ซึ่งมีที่มาที่ไป ยังไงบ้างเนาะ มันเริ่มต้นจากปีผลิตครั้งแรกเมื่อปี 2008 เนาะ โดย perfumer เนี่ยจะชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวขอเปิด แป๊บหนึ่ง คือผมมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับ Dior Homme Sport คือจริงๆไม่ได้มากมายอะไรหรอก แต่เป็นเรื่องความดราม่าอย่างหนึ่งนะที่ผมเกิดกับเจ้า Dior Homme Sport นะแล้วผมรู้สึกว่า ผมรักมันมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นมาที่ผมได้มันมาอะไรเงี้ยคือมีน้องบางคนคือเข้ามาคุยกับผมว่า พอเวลาที่ผมเห็นผมพูดถึง Dior Homme Sport เนี่ยผมจะต้องแบบยืดยาว ต้องมีการเท้าความ แต่เอาเป็นว่า ถ้าใครเป็นผมหรือว่าใครสักคนที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำหอมตัวนั้นๆที่เขารักเนี่ย ก็คงอยากพูดถึงมันบ่อยๆ หรือเปล่า แล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่มันไม่ได้แย่อะไรมันเป็นเรื่องที่ดีๆอะไรเงี้ย ก็อยากจะพูดถึงมันบ่อยๆเนาะ ทีนี้กลับมาพูดถึง perfumer คนที่ปรุงน้ำหอมของ Dior Homme Sport นะ นั่นก็คือ ผมไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหม François Demachy นะ คือเขาเป็นคนออกแบบหรือปรุงน้ำหอมกลิ่นเนี้ยของ Dior Homme Sport ออกมาได้แบบ ผมรู้สึกผมชอบมาก วันนี้ผมจะมาเจาะลึกลงไปให้ถึงความเป็นมาเป็นไปของมันเนาะว่ามันมีความเริ่มมันเริ่มออกมาเมื่อไหร่อะไรยังไงบ้าง คือแต่ผมขอออกตัวก่อนว่า ขวดแรกที่ผมได้สัมผัสกับเจ้า Dior Homme Sport เนี่ยเป็นรุ่น 2012 Reformulation ไปแล้ว นะ แล้วก็ ผมได้มันมาจากอดีตคนรักเก่าเนาะแล้วก็ พอได้มาแล้วก็คือชอบชอบมากชอบใช้ <laughs> คือมันหอมดีมันเป็นน้ำหอมที่แบบ มันให้เรารู้สึก อะไรหลาย ๆ อย่าง ในห้วงเหตุการณ์ระหว่างนั้น แล้วเรารู้สึกว่าว่ามัน พอเราหยิบมาใช้ที่ไร ถึงแม้เราจะมีน้ำหอมตัวใหม่ ๆ ที่มาใช้สลับ แต่พอเราได้กลับย้อนกลับไปใช้ เจ้า Dior Homme Sport ตัวปี 2012 Reformulation เนี่ย ผมรู้สึกว่า มันทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย แล้วก็ด้วยความหอมของมันเองแล้วเนี่ยมันก็ โอเคละนะ ทีนี้เมื่อครั้งนั้นที่ว่า เจ้า Dior Homme Sport ตัวนี้ของผมมันหมดไป มันก็คือ นี่คือขวดแรกของผมที่ผมได้มา นี่ผมใช้มันจนหมดทุกหยดเลย นี่คือขวดแรกของผมที่ ผมบอกเลยว่า Dior Homme Sport รุ่นเนี้ย เป็นตัวจุดประกายที่ทำให้ผม อยากมีน้ำหอมตัวอื่นๆต่อไปอีกเรื่อยๆ มันเป็นทั้งความรักเป็นทั้งความรู้สึกดีๆที่ทำให้ผมรักน้ำหอมทุกๆตัวบนโลกใบนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ Dior Homme Sport เท่านั้น ถึงแม้ผมจะไม่เข้าเซนส์กับน้ำหอมตัวใดๆที่ผมได้นำมาใช้แต่ยังไงซะผมก็ยัง รู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอมอะยังไงเราก็รักมันเนาะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Batch Code ผลิตเมื่อประมาณปีไม่แน่ใจว่าเห็นไหมคงไม่เห็นหรอกเพราะว่า นะอาจจะเห็นลางๆ โค้ดมัน 2N06 ตัวนี้ผลิตปี 2012 พอดีเลยเป็นรุ่นที่ออกมา ในช่วงนั้นนะ แล้วก็เป็นตัว Reformulation ของเขาครั้งแรกที่ Dior ปรับสูตรสำหรับ Dior Homme Sport ตัวนี้แล้วมีกระแสต่างๆมากมายตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกกระแสคืออะไรเพราะผมเพิ่งเคยใช้มันแล้วก็เอาเป็นว่าผมชอบ แล้วผมก็ไม่ได้ไปเสพสารไปดู review ต่างๆเพราะตอนนั้นยังไม่ค่อยสนใจในเรื่องของน้ำหอมเท่าไหร่รู้แค่ว่าใช้แล้วโอเคชอบก็ โอเคแล้วแล้วก็รักมันมากทีเนี้ย เมื่อ วันเวลาผ่านไป มันก็หมดไปถูกไหม แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะ ไม่ได้คบกับแฟนคนนั้นแล้วแล้วก็รู้สึกมันคิดถึงอ่ะคิดถึงอยากจะ คือมันหมดแล้วแล้วเราอยากจะหามาเติมอยากจะซื้อมาเพิ่มใหม่ ก็ยอมรับว่าซื้อมาจาก แม่ค้าคนหนึ่งทางเพจเนาะ แล้วก็ไปได้มาเป็นตัวนี้ เลยเป็น Dior Homme Sport รุ่น Original 2008 ตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าการ Reformulation คืออะไรการเปลี่ยนสูตรของน้ำหอมคืออะไรผมเพิ่งจะมารู้ ไม่นานเท่าไหร่หรอก คือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า คือพอผมได้ตัวนี้มาผมรู้สึกเฮ้ยกลิ่นมันไม่เหมือนกับตัวที่ผมเคยใช้อยู่เมื่อตอนตัวปี 2012 Reformulation พอผมไปใช้ตัว 2008 แล้วผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่สำหรับผมอะผมว่ากลิ่นมันอ่อนไปแล้วกลิ่นมันก็จางไวมากอะไรเงี้ยคือมันก็ติดผิวแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยกระจายเหมือนกับตัว 2012 แล้วก็ รู้สึกว่ากลิ่นปี 2010 ไอตัวปรับสูตร 2012 เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่แบบ นุ่มนวลกว่าแล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นแบบ powdery กว่า ให้ความรู้สึกหรูหรากว่าผมรู้สึกอย่างนี้นะมันไม่ค่อยจะสปอร์ตสมชื่ออยู่แล้วแหละเจ้า Dior Homme Sport เนี่ยแต่มันเป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกที่แบบ ไม่รู้ ถ้าใครใช้แล้วชอบและรักมันเหมือนผมเนี่ยจะรู้สึกเข้าถึงมันในจุดของความเป็น Dior Homme Sport อ่ะ ทีเนี้ย <laughs> ความตลกของผมก็คือผมก็ไปทึกทักว่าเฮ้ยผมได้ของปลอมมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอหลังจากนั้นก็ศึกษาไปเรื่อยๆถึงได้รู้ว่าเฮ้ย เป้มึงเฟลแล้ว <laughs> คือมันคือของแท้นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นสูตรดั้งเดิมของเขาอะ เพียงแต่เราไม่ชอบมันแค่นั้นเอง ตัวนี้ผลิตเมื่อ ให้ดู batch code เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นอยู่นะ เป็นเลข 0V03 ก็ตัวนี้ ผลิตปี 2010 ก็ ผลิตให้หลังจากตัวที่มันออกมาครั้งแรกคือ 2008 เนาะ แต่มันยังอยู่ในสูตรเดิมคือปีสูตรของปี 2008 แต่ผลิตเมื่อปี 2010 ตาม batch code อ่ะ ทีนี้ มันก็หมดไปนะ ทีนี้ผมก็ใช้ชีวิตของมันเรื่อยๆ จนผมจะต้องรู้สึกว่าผมต้องตามหา Dior Homme Sport ตัวที่ผมรักกลับคืนมาให้ได้ แต่กว่าที่ผมจะได้ตามหาจนกว่า ผมได้มันมาเนี่ยคือกว่าจะได้มันมาเนี่ยคือผมไปเจอตัวนู้นตัวนี้ผมซื้อแบรนด์อื่นไปเรื่อยๆ จนตอนนี้น้ำหอมเต็มตู้ไปหมดแล้ว สุดท้ายผมก็ได้มา สำหรับเจ้า Dior Homme Sport รุ่น 2012 Reformulation ก็ใช้ไปประมาณนี้ละ ใช้ไปประมาณ 20% ของขวด ตัวนี้ batch code ของเขาผลิตปี 2015 ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม อาจจะไม่เห็นนะ เลขของมันจะเป็น 5R02 อยู่ตรงนี้ น่าจะเห็นเนาะ 5R02 ปี 2015 ที่เขาผลิตออกมา แล้วก็ รู้สึกว่าตามหารักแท้ แล้วล่ะ <laughs> ไม่ใช่ตามหารักตามหารักแท้เจอแล้วล่ะอะไรเงี้ย คือ ผมชอบมากแล้วผมก็รักมันมากนะ รักมันจริงๆ จนก็ไม่ค่อยที่อยากจะใช้มันบ่อยๆ เพราะกลัวว่ามันจะหมดไปอะไรเงี้ยเนาะ แต่นะ ถึงกระนั้นก็ตามก็ยังต้องคงหยิบมันมาใช้ ในทุกๆเวลาที่รู้สึกว่าอยากจะหยิบมันขึ้นมาเพื่อให้รำลึกถึง ความเป็นมาของมันน่ะอาจจะไม่ได้นึกถึงคนรักเก่าหรอกแต่นึกถึงว่าเหตุการณ์กว่าที่ การที่เราได้มันมาเรารู้สึกดีกับมันยังไงอะไรเงี้ยคือมัน happy อะไรเงี้ยนะ ทีนี้ มาถึงปีปัจจุบันนี่ก็ปี 2017 แล้วเนาะ แล้วก็ ผมก็ได้ยินข่าวเรื่องการปรับสูตรอีกครั้งของ Dior Homme Sport เมื่อประมาณสักต้นปีเนาะแล้วก็เฝ้ารอที่อยากจะสัมผัสกลิ่นของมันว่าเฮ้ย มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยากจะรู้ว่ามันต่างจากตัว 2012 มากน้อยแค่ไหนแล้วผมจะชอบมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะสุดท้ายผมก็ ใช้ชีวิตของผมไปเรื่อยๆกับการทดลองน้ำหอมกลิ่นนู้นกลิ่นนี้จน BA ของ Christian Dior เนี่ย ไลน์เข้ามาบอกว่าของมาแล้วนะครับอะไรเงี้ยผมก็รู้ตื่นเต้นมากแล้วรู้สึก ต้องไปให้เร็วที่สุดแต่ตอนนั้นมันก็ วันนั้นไม่พร้อมก็อีกวันหนึ่งก็ไป ก็ไปได้มาสำหรับเจ้า Dior Homme Sport 2017 Reformulation ตัวนี้ คือขวดของเขาจะมีความสูงกว่าเดิม เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะขนาดที่เพิ่มขึ้น 125 ml แบบใหม่เนี่ยออกแบบมา 3 ไซส์ มี 50 ml 75 ml และก็ 125 ml แต่ผมรู้สึกว่าผมคงต้องใช้มันบ่อยๆ ก็เลยซื้อขนาด ใหญ่ Big Bum มา 125 ml ถ้าเราจะมาเทียบเคียงกัน เสียใจที่ว่า 2008 เนี่ยมันหมดไปแล้วเนาะ ผมลองเอามันจับมา ตัวนี้ปี 2017 Reformulation ก็จริง แต่ว่าปีผลิตของเขาคือปีที่แล้วเนาะ ตอนช่วงเดือนตุลา Batch Code ของเขาจะเป็น 6x 01 ประมาณนี้ ทีนี้เรามาเทียบกันนะ ไล่มาตั้งแต่ซ้ายมือจะเป็นปี 2008 ตัวกลางก็จะเป็นปี 2012 และ ตัวทางนี้ จะเป็นปี 2017 เดี๋ยวนะ จะทำให้เห็นชัดๆ คือผมจำได้ว่า ในเรื่องของสีของ texture ของน้ำหอมเนี่ย ปี 2017 กับปี 2008 เนี่ย ใกล้เคียงกันมาก มันจะเป็นกลิ่นสีเขียวอ่อนๆนะ ในขณะที่ปี 2012 เนี่ย สีจะออกสีเหลืองทอง ออกไปเอาสีเหลืองๆทองๆหน่อยอะไรเงี้ย และ ผมเข้าใจว่า ปี 2012 น่าจะมีความเข้มข้นกว่า แต่การปรับสูตรครั้งนี้ ผมกลับมองว่าปี 2017 เนี่ย พยายามที่จะกลับไปให้เหมือนกับตัวปี 2008 ให้มากที่สุด เหมือน Dior Homme Sport เนี่ย คือในรุ่นนี้ของเขาเนี่ย หรือ Christian Dior เนี่ย พยายามที่จะ ตีโจทย์ของตัวเองให้แตกว่าความเป็นสปอร์ตมันคืออะไรอะไรเงี้ย แล้วก็เขาพยายามจะทำความเข้าใจกับคนที่ใช้น้ำหอมของเขาในรุ่นนี้ของเขาว่า คนที่ใช้อยู่เนี่ยมีความต้องการให้ Dior Homme Sport เนี่ย มีทิศทางไปในแนวทางไหน และผมก็เลยมองว่า Dior Homme Sport ก็เลยพยายามที่จะกลับมา เมื่อปี 2008 ครั้งแรกที่เขาทำออกมาอะไรเงี้ย แต่ ก็เป็นการปรับปรุงความรู้สึกดีๆ ให้มันมีมากขึ้นสำหรับปี 2008 เพราะว่าผมรู้สึกโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าปี 2008 เนี่ยกลิ่นไม่ค่อยติดทนเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่ ปี 2012 เนี่ยกลับทำได้ดีกว่าในความรู้สึกนี้ของผมนะ เพราะว่าผมใช้มันอยู่ แล้วก็ตัวของผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมแฮปปี้กับปี 2012 Reformulation ทีนี้ ถ้าเอา 2 ตัวนี้มาเทียบเคียงกัน คือในเรื่องส่วนผสมเนี่ย ในปี 2017 เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับตัวปี 2010 2008 เนาะ แต่ 2012 และปี 2017 เนี่ย มันจะมีการดึงเอาอะไรบางอย่างออกไปและเอาบางอย่างเข้ามาแทนที่ อย่างกลิ่น top note ของเขาเนี่ย ในปี 2012 เนี่ยจะเปิดด้วยกลิ่นเลมอนแล้วก็ ginger เนาะหรือขิง แต่ตัว 2017 เนี่ยจะเปิดด้วย เกรปฟรุต เลมอนอะไรแบบนี้คือ มันมีความรู้สึกว่า กลิ่นของมันเนี่ย มันบวกเกรปฟรุตเข้าไปอีกมันจะออกแนว fruity มากขึ้น ความ fruity เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันไปทำให้กลิ่นเลมอน ของสูตรดั้งเดิมของเขาเนี่ยมีความ คมชัดมากขึ้น และมันยิ่งคมชัดมากขึ้นไปอีกเมื่อ step base note ขอโทษ middle note ของเขาเนี่ย ตัว 2012 เนี่ยมันจะเป็น หัวใจหลักหรือเป็นกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ Dior Homme ในลายของเขา นั่นก็คือเจ้าดอกไอริส แต่ตัวนี้ไม่มีแล้ว ตัวนี้จะใช้ ตัวอื่นมาแทน นั่นก็คือ Pink Pepper แล้วก็ Nutmeg Nutmeg ก็คือ พวกจันเทศหรือว่าลูกจันอะไรพวกเนี้ย แต่ผมก็ไม่ค่อยได้กลิ่นมันนะ ผมก็ไม่รู้มันคือยังไง แต่รู้สึกว่า Pink Pepper เนี่ย มันจะให้ความรู้สึกที่แบบ มันเผ็ดๆหน่อย ออก spicy หน่อยๆ แล้วก็มันทำให้กลิ่นมะนาวกับกลิ่น fruity มันมีกลิ่น blood orange ด้วย เป็นส้มที่แบบส้มจ๋าๆอะไรเงี้ย คือเนี่ยใน top note นะ top note เนี่ยจะมี blood orange เนี่ย แล้วก็มีเลมอนแล้วก็มี เกรปฟรุตเนี่ย พอกลิ่น top note มันจาง step ลงมาเป็น middle note แล้วมาบวกกับ pink pepper กับ จันเทศเนี่ย มันให้ความรู้สึกถึงความคมความแน่นของกลิ่น ผมว่าโอเคเลยนะ ทีนี้มาที่ระดับของ base note base note เนี่ย ตัวเก่า 2012 เนี่ยจะใช้กลิ่นที่เป็นออก เป็น green note เป็นกลิ่นเขียวๆ สดชื่นสดชื่นนะ แล้วก็จะเป็นซีด้านะเป็นกลิ่นไม้ที่ไม้ซีด้าที่แบบว่า น้ำหอมผู้ชายชอบใช้กันที่จะเอามาไว้ใน ระดับของ base note ส่วนตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว base note ของเขาจะกลายเป็น vetiver ก็คือกลิ่นหญ้าแฝก อาจจะเอาความเขียวของ vetiver มาแทนที่ green note ไป แล้วก็ จาก cedar note ก็จะกลายเป็น sandalwood ก็คือยังคงมีความเป็นไม้ไม้อยู่ ไม้หอมๆอะไรเงี้ย เพียงแต่เปลี่ยนตัวแค่นั้นเอง ทีนี้ในเรื่องของความรู้สึกล่ะ อย่างที่ผมบอกไป ผมว่า ปี 2017 ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ 2008 แต่นำมาปรับปรุงกลิ่นออกมาทำออกมาได้มีความกระจายตัวและติดทนได้ดีกว่าปี 2008 แน่นอนสำหรับผมนะ ผมรู้สึกแบบนั้น และ โดยส่วนตัวความติดทนระหว่าง 2012 และ 2017 เนี่ย มันก็ยังมีความใกล้เคียงกันอยู่ โดยส่วนตัวของผมเนี่ย ความกระจายตัวของปี 2012 เนี่ยมันไม่ได้เวอร์วังอลังการเหมือนกับน้ำหอมผู้ชายที่แน่นๆขนาดนั้น แต่กลิ่นแรกของสเปรย์แรกเนี่ยมันรู้สึกถึงความเป็นมะนาวจ๋าแล้วก็ รู้สึกถึงความฟุ้งไปสักหน่อย แต่สักพักนึงแล้วเนี่ย Dior Homme Sport เนี่ยผมว่าเขาออกแบบ กลิ่นออกมาให้กระจายตัวได้อย่างมี step และมีชั้นเชิง คือมันไม่ได้โจ่งครึ่มอะไรจนเกินไป แต่เป็นความ กระจายตัวที่แบบ ให้ความรู้สึกแบบ มันดูดีมีระดับ และ กลิ่นของเขามีความรู้สึกแบบ ถึงแม้จะเป็นสปอร์ต แต่มันก็ไม่สมชื่ออย่างที่ผมเคยบอกไป ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบ สปอร์ตแบบออกแนวแบบหรูหรา ถ้าจะเล่นกีฬาคือเป็นลูกคุณหนูที่แบบไปตีเทนนิสอย่างที่ผมเคยพูดไปอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเรื่องความกระจายตัวของทั้งคู่เนี่ยทั้งปี 2012 และ 2017 เนี่ย ผมว่าใกล้เคียงกัน เพียงแต่ตัวเนี้ยมีความสดชื่นที่ออกแนวสปอร์ตมากกว่าปี 2012 ตัวนี้ออกแนว powdery ออกแนวแบบเป็นกลิ่นแบบนุ่มนวลอบอุ่น อวนๆแบบว่าดูแบบ เป็นกลิ่นที่แบบ แป้งๆอ่ะ แล้วรู้สึกแบบมันนุ่มนวลอะไรเงี้ย แต่ในขณะที่ตัวเนี้ยกลิ่นจะมีความ sharp ของมะนาวมากขึ้น จริงๆ ตัวนี้ก็มีกลิ่นของมะนาวที่โดดเด่นเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวเนี้ยจะคมกว่า แล้วก็ เป็นกลิ่นที่พอได้กลิ่นแล้วรู้สึกแบบ มันดูเข้าท่าเข้าทางกับความเป็นสปอร์ตมากกว่าตัวนี้ มากกว่าตัวปี 2012 ทีเนี้ยถามว่า แล้วเรื่องความติดทนล่ะ ก็อย่างที่ผมบอกไปอีก ก็คือผมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ทนอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ทนไปอีก แต่ก็ใกล้เคียงกันไม่ได้ห่างกันมาก ผมว่า มันโอเคเลยแหละ ผมว่าปี 2017 Reformulation เนี่ย มาแทนที่ปี 2008 และดึงเอาความทนของปี 2012 มาอยู่ในตัวมัน แล้วก็ความกระจายตัวอะไรต่างๆ เนี่ย ดึงของปี 2012 มาอยู่ในตัวปี 2017 และ มอบความสดชื่นให้มากขึ้นกับกลิ่นของมะนาว กลิ่นเกรปฟรุต กลิ่นออกแนวแบบ fruity fruity อะไรเงี้ย มันให้ความรู้สึกแบบนั้น fruity อาจจะไม่ได้มาก เพราะเลมอนเด่นกว่าหรือมะนาวเด่นกว่าอยู่แล้ว แล้วผมรู้สึกว่า กลิ่นของ มะนาวหรือเลมอนของ Christian Dior เนี่ย ในลายของ Dior Homme เนี่ย ผมว่าเขาทำออกมาได้ โอเคอ่ะ เป็นมะนาวที่มีเสน่ห์มาก ถ้าเทียบกับมะนาวของแบรนด์อื่นๆ ในความรู้สึกของผมนะ พยายามจะไม่หยิบตัวอื่นมาเปรียบเทียบ แต่ว่าผมแค่รู้สึกกับว่า Dior เนี่ย ใช้กลิ่นเลมอนออกมาได้ สดชื่นแบบหรูหรา เป็นกลิ่นที่แบบมะนาวทองๆอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้พูดเกินไปหรือเปล่านะ เอาเป็นว่า ถ้าถามผมว่าผมรักตัวไหนมากกว่ากันระหว่างปี 2012 และปี 2017 Reformulation ตอบยากเนาะ แต่ใจผมเนี่ยยังค่อนข้างที่จะป้วนเปี้ยนอยู่กับปี 2012 เนาะผมยังรักมันอยู่ แล้วก็ผมยังรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่สปอร์ตเนี่ย แต่ผมว่ามันให้ความ เหมือนเราเป็นคนพิเศษอะถ้าเราใช้มันแล้วอะกลิ่นมันมีความหรูหราจริงๆนะ ออกแนวแบบ สปอร์ตแบบหรูๆอะนะ ตัวนี้ก็ สปอร์ตขึ้น แต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบแมนๆเตะบอลอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ ก็ถือว่า Dior เนี่ย พยายามที่จะจูนตัวเองเข้ามาให้มันถูกรุ่น ให้มันถูกทิศถูกทางสำหรับรุ่นสปอร์ตของเขาอะไรเงี้ย ผมว่าเขาก็พยายามที่จะทำมันออกมาให้มันโอเคอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ทำได้ดีในครั้งนี้ แล้วก็เท่าที่ผมลองดูตาม review ตามที่ต่างๆ ผมว่าก็มีเสียงชื่นชมค่อนข้างเยอะสำหรับปี 2017 Reformulation ยังไงซะผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปสัมผัส กลิ่นของเขาด้วยตัวเองสำหรับปี 2017 และเข้าใจว่าตอนนี้ที่เคาน์เตอร์ยังมี 2012 วางขายอยู่ รีบไปก่อนที่เขาจะเรียกของคืน ผมไม่แน่ใจว่า Dior เนี่ยจะเรียกของคืนหรือเปล่าสำหรับปี 2012 ถ้าเรียกคืนนี่น่าเสียดายนะ ผมยังอยากที่จะกลับไปซื้อมันตุนเอาไว้เลยผมกลัวว่ามันจะหายไปจากโลกใบนี้ <laughs> นะ แล้วก็ นะ เอาเป็นว่าสำหรับ Christian Dior Dior Homme Sport สำหรับผมยังตอบโจทย์ อยู่ แล้วก็ รู้สึกดีขึ้นสำหรับปี 2017 แต่ก็ยังทิ้ง 2012 ไม่ลง วันนี้ผมก็ใช้ 2017 มา ฉีดสักทีหนึ่ง คือเนี่ยกลิ่นแรกคือมันมะนาวจ๊ะจ๋ามาก มาดูปี 2012 ข้างนี้ ตอนนี้ 20 นาทีแล้วรีบพูด ปี 2012 เนี่ย มันจะมีกลิ่นที่เป็นคล้ายๆกลิ่นของ cosmetic หรือกลิ่นเครื่องสำอางของที่เขาบอกกันว่า Dior มันมีอ่ะ มันปูพื้นอยู่กลิ่นออกหนังๆหน่อยๆอะไรเงี้ย มันเลยให้ความรู้สึกหรูหราไปสักหน่อยหนึ่งเกินความเป็นสปอร์ตไปอ่ะแต่ยังไงก็ถูกใจทั้งคู่แหละนะแต่ปี 2008 นี่คือผมลืมไปแล้ว <laughs> อ่ะนะ ก็วันนี้ก็นี่แหละครับ นะฝากไว้สำหรับ Dior Homme Sport ปี 2017 Reformulation นะ ท้าให้ไปลองกันลองไปดูเผื่อคุณจะชอบก็ได้เนาะและสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Dior อยู่แล้วก็ควรจะมีเก็บไว้นะเนี่ยผมว่าเก็บไว้เถอะ ดีต่อใจ และก็ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกนะว่า เกริ่นไว้หรือเปล่าผมจำไม่ได้ เอาไว้ว่า review ตัวเนี้ย ผมมีของรางวัลมาแจกสำหรับคนที่เข้ามาชม review ของผมกันเนาะมีกติกาว่า ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย เล่าประสบการณ์ ของน้ำหอมตัวที่คุณรัก เนาะไม่ว่าคุณจะรักมันในกลิ่น หรือว่ารักมันในเหตุการณ์ต่างๆ ที่คุณได้มันมาเนี่ยน้ำหอมตัวนั้นที่คุณรักมันเนี่ยคือตัวไหน อยากจะให้มาคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเนาะแล้วก็ บอกทีว่า มันมีเรื่องราวเป็นมาอย่างไรและทำไมถึงรักมันอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ เนี่ยแหละ อธิบายให้ฟังหน่อยเนาะอยากทราบครับจริงๆนะแล้วก็ อยากถาม <laughs> ว่า เมื่อเห็นเจ้า Dior Homme Sport ตัวเนี้ย 2017 ตัวเนี้ย คุณอาจจะเคยรู้จักมันหรือไม่เคยรู้จักมันเลยก็ได้ เมื่อชมแล้วรู้สึกว่าอยากลองไหมนะ แล้วก็ หรือว่าถ้าเกิดรู้จักมันอยู่แล้วเนี่ย รู้สึกมีความรู้สึกกับมันยังไงบ้างสำหรับเจ้า Dior Homme Sport อาจจะเคยไปลองมาแล้วแล้วรู้สึกยังไง อ่ะช่วยแชร์ให้ฟังนิดนึงเนาะและ ผมจะมีของรางวัลให้ดังต่อไปนี้ ผมมีให้ทั้งหมด 4 ชิ้นเนาะชิ้นแรกแน่นอนเลยคือที่ผมจะให้นั่นก็คือเจ้า Dior Homme Sport รุ่นปี 2017 Reformulation ขนาด 1 ml นะ แล้วก็ ผมจะมี Polo Blue ขนาด 1.5 ml ไปให้ และ Acqua di Gio Giorgio Armani Profumo ตัวนี้ขนาด 1.2 ml ไปให้ <laughs> และท้ายที่สุดตัวนี้เป็น Dior Sauvage ขนาดขวดขนาด sampling ขนาด 10 ml แต่ผมใช้ไปแล้ว <laughs> มันก็จะเหลืออยู่ประมาณ 3-4 ml ประมาณนี้ ให้ดูข้างใน ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะ ถ้าได้ไปก็ยังใช้ได้นานเลย กลิ่นดีมาก กลิ่นกระจาย ถ้าเอาไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอน เนี่ยผมมี sampling ให้ทั้งหมด 4 ชิ้นนะ หวังว่าคงจะชื่นชอบกัน มีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งคือ อยากจะให้แชร์คลิปนี้ลงบน Facebook หรือทาง LINE ก็ได้ที่เป็นทาง LINE ไทม์ไลน์อะ แชร์คลิปนี้ออกไปอะไรเงี้ยเนาะขอนิดนึง ทำมาก็คือก็อยากที่จะให้มีคนเข้ามาชมอะเนาะแล้วก็ เมื่อผมอ่านคอมเมนต์ของคุณแล้วผมชอบของคนไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะติดต่อกันทาง LINE เนาะแล้วก็ ให้ส่งมาว่าคุณแชร์ลิงก์ของผมไปทางไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะส่งของไปให้ตามนี้นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ review ตัวนี้เพียงเท่านี้แหละ แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆกันไป คลิปจะตัดแล้วบ๊ายบาย